สวัสดีครับ PR Spirit นะครับ วันนี้มากินขนมกันอีกแล้วนะ กับของใหม่โดราเอมอนนะครับ ตอนนี้มีออกมาเยอะแยะเลยฮะ แต่เอามาลอง2อย่างก่อนนะ อย่างแรกก็คือ นี่เลยโดราเอมอน Sticky Note เป็นขนมรสวานิลานม นี่นะโดราเอมอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแถม Spinning Stamper นะฮะ อันนี้อะไรยังไม่รู้เหมือนกัน ซื้อมา2กล่องเลย นี่ ตัวนี้นะครับ Sticky Note แถมกระดาษโน้ตเหมือนน่าจะเป็นคล้ายๆ Post-it นะ แถมมาด้านหลัง นี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองแกะให้ดู จริงๆเราเลือกได้เลยนะเนี่ยว่าจะเป็นเอารูปไหน เพราะว่ามันติดด้านหลังเห็นชัด แต่ตอนซื้อมาไม่ได้เลือก <laughs> ไม่เป็นไรนะ อ่ะ นี่ได้ Post-it 2แบบนะครับละ1แพ็ค อันเล็กๆนะนิดเดียวเองครับ มาดูนี่ตัวอย่าง นี่นะครับ 12 แบบน่าจะคละๆกันเนาะ เขียนได้ด้วยนะครับ แบบที่2มาชิมขนมกันดีกว่านะครับ เป็นนี่เป็นรูปดาว เหมือนโกโก้คั้นอะไรอย่างนั้นเลยนะ <laughs> ก็รสนมวานิลานะครับ ทั่วไปนะครับ แต่เป็นรูปดาว ไม่ได้กินเพลินๆนะครับ ต่อที่นี่ดีกว่า นี่ สแตมเปอร์ ดูซิมีอะไรบ้าง Spinning Stamper มันยังไง เดี๋ยวลองดูเนาะ ข้างในมี6แบบให้สะสม แกะเลย ก็มีขนมใส่ห่อเดิมๆมานะครับ ก็อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ด้านล่าง เป็นรูปนะครับ ได้โดเรมี่ ต้องตัดออกซะแล้วละมั้ง เป็นสแตมป์อันใหญ่ๆเหมือนกันนะเนี่ยครับ ใหญ่ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ หนาๆหนักๆนิดนึง มันเล่นยังไงอ่ะ อ๋อ นี่นะครับ เป็นรูปโดเรมี่ นี่ สีแดงทีเดียว อ่ะ ลองปั๊มดูเลยนะ นี่นะครับ เรารู้แล้วกลไกมันเป็นยังไง เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะ ตอนปั๊มนี่ มันจะเหมือนมันเด้งๆได้ เนี่ย แล้วปั๊มปุ๊บ หน้าจอมันจะเปลี่ยนไป ดูนะครับ นี่ หมุนได้ ใช้ได้นะ ปั๊มจนเละเลย ทำไม จะได้หน้าใคร หน้าฮิมอน โอ้โห สนุกเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วถ้าปิดฝาเล่นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอเค ผ่านไปแล้ว1ชิ้น ดูอีกกล่องหนึ่ง อันนี้ 25 บาทนะครับ นี้ได้ลาย ลาย ใจแอน เหมือนกันไหม มีแค่6แบบน่าจะ สะสมไม่ยากเนาะ หรือเปล่า นี่ได้ลายอะไร อ๋อ ลายเหมือนกัน โอเค นี้ลายใจแอน ลองสิ สีแดงเหมือนกันนะครับ ปั๊มสักทีหนึ่ง ที่เขียนนี่ก็เป็น ปีโดราเอมอนอะ ปีลิขสิทธิ์ ไม่มีอะไรนะ ฟูจิโกะ ฟูจิโอะ นะครับ ก็เหมือนเดิมปั๊มแล้วก็จะเป็น หมุนๆ นี่ <laughs> ก็เข้าใจคิดนะ แต่อันนี้มันไม่ค่อยดีเลย ไม่ค่อยหมุนเลย เจ๊งแล้วเหรอ <laughs> อย่างนี้รับรองหมึกหมดไวแน่นอน เพราะว่า เด็กต้องกดเล่นกันเนี่ย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเลยอันนี้ ลายไซแอนกับลาย โดเรมี่ ก็น่ารักดีนะครับ มีอะไรเล่นเล็กๆน้อยๆด้วย <laughs> ตอนแรกก็สงสัยว่ามันคืออะไรยังไง ก็ซื้อมาลอง นี่ น่าจะเหมือนเดิม แต่อันนี้อร่อยกว่า ที่เป็นรูปดาว ก็ประมาณนี้ครับ ขนมแถมของแถมหรือของแถมแถมขนมเนี่ย <laughs> ของโดราเอมอนนะ เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีอะไรใหม่ๆจะให้มาดูอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ตัวที่เป็นโพสต์อิทนี่น่าจะประมาณ12 บาทมั้งครับ ส่วนที่เป็นสแตมป์นี่25 บาท อันใหญ่เลยนะ เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ คุ้มดีเหมือนกัน คุ้มกว่าอันก่อนหน้านั้นเล็กๆอันเล็กๆอ่ะที่เคยรีวิวไปแล้วนะ โอเคสำหรับวันนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คราวหน้าว่ามีอะไรมาชิมอีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ